สวัสดีครับ มีรับแฟนเพลงที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ การที่เรามีความเชื่อในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ชอบ เรามีความมั่นใจในสิ่งที่เราได้กระทำนะครับ มีสติทุกครั้งในการกระทำสิ่งต่างๆในชีวิต เพื่อให้เราเนี่ยได้มีจุดยึดเหนี่ยวกับสิ่งที่เราได้ทำนะครับ เราก็จะมีระเบียบแบบแผนมีความมั่นคงกับชีวิตนั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้มีเป้าหมายมีความมั่นใจในการที่เราจะลงมือทำในแต่ละครั้งนะครับ ที่เราได้ลงมือทำเราก็ได้กระทำมันไปแล้วเนาะกับสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมีองค์ประกอบในเรื่องของสติ รู้จักความรอบคอบนะครับ อย่างวันนี้ที่แอดดิวจะพูดนะครับ คือเรื่องของบอยศิริชัยใจเกินร้อยพ่อบอยศิริชัยเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่ชอบทำแล้วสบายใจ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ใจจะมั่นคง ก็ต้องมีสติ รู้จักความรอบคอบนะครับ หลังจากที่บอยเนี่ยได้ไหว้พระครูเสร็จนะครับ ก็มีการแจกของนะก็คือผลหมากรากไม้นะครับ เป็นความเชื่อครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะ เป็นสิ่งที่เขาได้ทำบ่อยๆนะแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ทำให้กับคนที่เข้ามารับนะครับ รับของเนาะก็คือรับผลหมากรากไม้รับสิ่งของไปทานนะการแจกจ่ายอะไรเหล่านี้มันคือเรื่องของน้ำจิตน้ำใจมาแสดงให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เขาทำมาเป็นระบบระเบียบที่เขามีความเชื่อ แล้วหนุ่มบอยเนี่ยก็กล่าวขอบพระคุณนะสำหรับคนที่ติดตามขอบคุณคนที่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำนะครับ การมีความเชื่อมีความมั่นคงเนี่ยถามว่าบอยศิริชัยก็ไม่ใช่เทวดาอะไรนะ เจ้าตัวก็ได้พูดตรงนี้เลยนะครับว่าบุญบาป บาปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบาปนะครับ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ต้องมีหลักยึดเหนี่ยวถูกไหมต้องมี limit ในการใช้ชีวิต ต้องมีหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต การดูแลคน 200-300 คนนะครับ ต้องมีหลักยึดเหนี่ยวในจิตใจ จิตใจต้องมั่นคง ไม่สเปะสปะ อยากจะทำอะไรทำอยากจะบูชา อยากจะไหว้สักการะนะครับ ทุกอย่างมันแสดงถึงความกตัญญูแสดงถึงการให้เกียรตินะครับ แล้วบุญที่เราทำการที่เราได้ส่งเสริม กับอะไรที่เป็นสิริมงคลเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรามีแต่ความสุข มีแต่คนที่เข้ามาให้เกียรติเรานะครับ น้อยแหละอาจจะเจอเรื่องไม่ดีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอเรื่องที่ดี สัก 90% นะอะ อีก 10% เผื่อไว้เผื่อคนคิดไม่ดีนะครับแต่ 90% เนี่ยเราก็เจอ connection ที่ดีเจอคนที่ดีเจอคนที่รักมากมายนะครับทุกอย่างอยู่ที่ใจครับท่านผู้ชมอยู่ที่ใจมีสติรู้จักความรอบคอบอันนี้คือเราจะสื่อให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับว่าบอยเนี่ยเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่ทำงานดีนะครับเขาก็ได้ทำให้ลูกน้องทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำคือความมั่นคงของชีวิตของเขาคือหลักยึดเหนี่ยวทุกคนต้องมีหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต บางคนจะบูชาจะสักการะอะไรก็แล้วแต่เราไปลบหลู่กันไม่ได้ของแบบนี้นะครับ แต่หลังจากสักการะเสร็จหลังจากไหว้หรือบูชาเสร็จก็มีการแจกของแจกทานเป็นปกติของบอยศิริชัยที่เราได้เห็นกันนี่คือศิลปินที่มีศาสตร์ศิลป์มีวิชามีครู มีครบนะครับบอยก็จะมีจิตวิญญาณของการเป็นศิลปินและศิลปินทุกคนเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่นะเขาก็จะมีหลักยึดเหนี่ยวในชีวิตเขาก็จะมีจุดที่บูชาสักการะอะไรอย่างเงี้ยนะดูอย่างกระแตอาสยามนะครับเขาก็จะ บูชาพระแม่การีนะ ไหว้พระแม่การีเป็นต้นนะครับ <coughs> อ่ะต่อไปเนาะ เราก็ได้ เห็นกันแล้วกับสิ่งที่หนุ่มบอยได้ ไหว้สักการะยังไงก็ขอให้ คุณพระเนี่ยคุ้มครองใจเกินร้อยทุกคนปังปังทุกวันน้องแอนน้องบอยเจริญรุ่งเรืองใจเกินร้อย สุดยอดที่สุดนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสนะ หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจเห็นภาพในสิ่งที่บอยกำลังกระทำนะครับเมื่อไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีการแจกของแจกทานนะครับ ทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามา อวยชัยอวยพรเนาะขอให้พระคุ้มครองใจเกินร้อยบอยแอนเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตดีแล้วลูกบอยเราทำดีก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดี เจริญรุ่งเรืองขอให้ลูกมีคนมากๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ <coughs> ขอให้พระคุ้มครองใจเกินร้อยให้มีแต่ความสุขดีงามตลอดไป นะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองบอยแอนและครอบครัวใจเกินร้อยทุกคนเดินทางไปไหนไปไกลปลอดภัยทุกเส้นทาง ทุกเส้นทางเดินก็มีแต่คนรัก ขอให้คุณพระคุ้มครองบอกอะไรใจเกินร้อยนะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ หนุ่มบอยเขาก็ใส่ชุดสีแดงเนาะแล้วก็มีผ้าพันคอนะครับอากาศหนาวแล้วนะเขาก็ได้พูดความในใจว่าเชื่อในสิ่งที่ทำ นะครับ แล้วก็ทำอย่างใจที่มั่นคงด้วยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อบอยเขาก็ได้ไปที่จังหวัดสุรินทร์มา ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับแกก็ได้กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านโศกแดงด้วยนะพี่น้องแฟนเพลงจาก ทุกๆสถานที่เลยที่มารับชมเนี่ยที่มาให้กำลังใจมารับชมการแสดงมาเพราะความคิดถึงบ้างมาเพราะอยากเห็นศิลปินตัวจริงบ้างนะครับหรือมาเพราะเคยมาแล้วแล้วประทับใจก็จะมาอีกอะไรเงี้ยนี่คือแฟนคลับของจริงแสดงให้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ คือแสดงให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึง พลังที่ส่งต่อให้กับแฟนเพลงส่งต่อให้สิ่งที่เรานับถือนะครับได้เห็นว่านี่คือพลังนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำให้แฟนเพลงนี่คือศาสตร์ศิลป์ของหมอลำโดยแท้จริงนะครับกราบขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงานด้วย นะพ่อบอยเขาก็ กราบขอบพระคุณการจัดงานจากคณะกรรมการขอบพระคุณงานอุทิศส่วนกุศลขอบพระคุณ ท่านเจ้าภาพผู้จัดงานนะครับแล้วก็ทุกๆท่านเลยที่เมตตาเขาด้วย ลูกหลานชาวใจเกินร้อยมาทำการแสดงในงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ก็คืออย่างที่บอกเนาะหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวก็ให้ดูภาพแล้วกันนะสำหรับการแสดงโชว์ที่ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ มีพญานาคนะครับสวยงามมากๆเลยพญานาคเป็นอะไรที่เวลาเอาขึ้นเวทีเนี่ยจะ โดดเด่นมากๆพ่อบอยกับพญานาคครับผมนะ พ่อบอยกับพญานาคเป็นอะไรที่โดดเด่นและเข้ากันมากๆสังเกตนักร้องศิลปินที่มีครูนะครับเวลาอยู่กับพญานาคขนลุกนี่พูดขนลุกเลยนะ เวลาอยู่ใกล้พญานาคเนี่ย จะมีความโดดเด่นจะมีความเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง ที่ส่งให้ศิลปินเนี่ยโดดเด่นแล้ว มีพลังทำให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย เหมือนถูกแรงดึงดูดเข้ามาแล้วรู้สึกรักผู้ชายคนนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นบอยเป็นนกพงศกรนะครับเวลาอยู่บนเวทีมีพญานาคมาโอ้โหแบบ มันจึ้งตาจึ้งใจอ่ะมันดูแล้วแบบเฮ้ยเหมือนศิลปินเขามีองค์ เหมือนมีองค์เหมือนมีศาสตร์ศิลป์วิชานะครับนะเรื่องอย่างนี้เราลบหลู่ไม่ได้นะครับเป็นความเชื่อ เพราะพญานาคเนี่ยคือทรงพลังมากๆครับท่านผู้ชม พญานาคคือทรงพลังมากๆเมื่อขึ้นเวที บอกเลยอยากให้มีโชว์พญานาคบ่อยๆนะขึ้นเวทีมันโดดเด่นมากๆท่านผู้ชม คือเห็นแล้วมันจึ้งตาจึ้งใจอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านแฟนคลับนะครับ <coughs> เขาก็ได้บอกมาว่าเดี๋ยวต้องเจอกันแน่นอนในวันที่ 27 ตำบลคาแมะอำเภอศรี ขอนภูมิ นะ ก็ต้องไปรับชมกันนะครับแฟนคลับติดเพชรแฟนคลับตัวยงมวลหลายคนหลายคักนะครับสุดยอดมากๆปังๆกันไปเลยเนาะ หนุ่มบอยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อัปเดตข่าวแค่นี้แล้วกันแล้วล่าสุดเนี่ย ทางพ่อบอยเขาก็ได้อัปเดตฉายาคนลูกทุ่งหมอลำซึ่งแอดดิวก็บอกกันไปแล้วเนาะว่าฉายาใครได้อะไรบ้างนะครับส่วนพ่อบอยก็ได้ฉายากับแอนอรดีก็คือฉายาคู่รักหมอลำพันล้านนะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเขาสมครับสมกันมากๆในเรื่องของความรักคู่รักการทำงานของเขาอาชีพของเขาเหมาะสมลงตัวทุกอย่างนะชีวิตเขาดีเพราะว่าเขา บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเคารพเขาตั้งใจ เหมือนเรา บูชาพระด้วยดอกไม้นะครับ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความละเอียดอ่อน ความละเมียดละไม บางคนก็บอกว่าชาติหน้าเกิดมาหน้าตาดีเพราะบูชาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเราทำบุญเวลาเราตั้งใจทำอะไรสักการะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องมีความตั้งใจและจิตใจต้อง เขาเรียกว่าอะไรฮะจิตใจต้องแน่วแน่ แน่วแน่นะครับและมีความมั่นคงมีสติ แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เรามีความ เป็นระบบของชีวิต มีความรับผิดชอบ พลังงานเหล่านี้จะส่งต่อคนที่เข้ามา ถาโถมเข้ามาหาเรานะครับหลังจากไหว้เสร็จ นะไหว้พระครูเสร็จก็มีการแจกของแจกทานนะครับตามความเชื่อเนาะหนุ่มบอยเขาก็ออกมากล่าวนะครับนี่คือความมั่นคงที่เขาได้ทำมาตลอดความมุ่งมั่นที่เขาตั้งใจทำและนี่คือ หลักที่เขาได้ทำให้ทุกคนเห็นว่าการดูแลลูกน้องทุกคนเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเราต้องทำในสิ่งที่ เราอยากจะทำทำออกมาจากใจทำอย่างมั่นคงและมีจิตยึดเหนี่ยวในชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับขอบอกเลยว่าน่าชื่นชมมากๆกับบอยศิริชัยนะครับหมอลำใจเกินร้อย นะแอดดิวก็ชอบ บอยศิริชัยมากๆชอบมากๆเลยอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับก็สิบ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าแบบนี้เนาะเพราะว่าคันเลิกแสดงแล้วจั่งซี้ก็สิฟ้าวเร่งรีบเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถนะครับ แต่ว่านี่ล่ะพี่น้องหลังจากหมอลำเตยล่านี่ครับบรรยากาศนะฮะคอนวอยก็กำลังสิเริ่มขึ้นทยอยเก็บของมื้อนี้บ่ฟ้าวคันมื้อใดฟ้าวนี่มาลึงตึงตังกว่านี้มื้อใดเดินทางไกลแต่ว่ามื้อนี้เดินทางบ่ไกลไปราชภัฏจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็เลยบ่ได้เขี่ยวขอดกันก็เฮ็ดงานแบบสบายๆเดินทางในระยะทางประมาณ100กว่ากิโลนะครับ ครับ ก็ ภารกิจหรือว่า กิจวัตรประจำมื้อ ที่พวกเฮาก่อนแสดงก็คือต้อง ยกอ้อไหว้อ้อไหว้พระครับ แล้วก็ตอนแสดงจบแล้วก็ต้องไหว้อีกเด้ครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยก็สิผมก็สิไหว้ผู้เดียวเพื่อความสะดวกเนาะเพราะน้องๆศิลปินทุกคนก็สิต้องเฝ้า เก็บสิ่งเก็บของแล้วก็ล้างหน้าล้างตานะครับเดินทางผมก็ล่าอ้อ นะครับนี่เป็น ค่ายอ้อของเฮาเป็นห้องพระเคลื่อนที่เลยนะครับ พี่น้องก็สิเห็นนะฮะว่าเฮาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นประธาน พระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูป สำคัญของประเทศเลย นะฮะคันผู้ใดเป็นแบบสายพระกสิแนมเห็นองค์แรกเป็นพระพุทธชินราชนะฮะหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อหลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อนาค วัด อำเภอบันผือ นะครับหลวงพ่อนาคปกนั่นแล้วก็องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อวัดปากแซงนะครับแล้วก็หลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่อินแปงวัดเวลุวนารามนะครับหรือว่าวัดป่าใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีโอวัดมหาวนารามนะครับ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงองค์สีดำนั่นแล้วก็องค์แม่นี่คือหลวงพ่อวัดหลวงพ่อเจริญหนองบัวซ้อ นะแล้วก็องค์พระ อุปคุตนะครับพระอุปคุตนี่ก็คือต้องมีประจำพระแม่ธรณีนี่ก็มี นะครับแล้วก็พระพุทธพระอรหันต์108องค์น้อยๆนี่วัดป่าวังน้ำเย็นหลวงพ่อสุริยันเพิ่นเมตตามอบให้ ตั้งแต่ตั้งวงปีแรกเลยนะครับพระหลวงพ่อพระพุทธรูป108ในพระพุทธรูปองค์นี้สิมีพระ108พระองค์ก็คือ ก็ค่อนข้างที่สิแบบตามความเชื่อเฮาเนาะก็สิครอบคลุมทุกๆอย่าง นะครับแล้วก็มียันสมปรารถนาแล้วก็นี่ นางเอกเก่า <laughs> รูปยายสวยเฮาเอาพ่อเอาแม่ผู้ให้กำเนิดเฮานี่เฮาต้องอ้างถึงก่อนอยู่แล้วนะครับนอกจากการไหว้พระ นะครับแล้วก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเราก็สิไหว้ตอนเช้านี่ก็คือล่าแบบเฮาเชิญค่ายอ้อเชิญเทวดามาปกปักรักษาในช่วงทำการแสดงแล้วเฮาแสดงจบบัดนี้เฮาก็เชิญเพิ่นกลับบัดนี้ นะครับ เฮาก็สิเชิญเพิ่นกลับแล้วก็สิ ให้เพิ่นคุ้มครองในการเดินทางเฮาตลอดปลอดภัยนะฮะให้ผลงานที่เฮาเล่นไปเนี่ยให้เป็นที่คิดฮอดคิดถึงให้ได้กลับมาอีกประมาณนี้นะครับเฮาก็จมปากจมคอ อันนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดจังซี่นะครับ แล้วก็สิลาของถวายก็สิมีลูกๆมาเข้าแถวเอา นะเห็นบ่ กล้วยไปด้วย มาเข้าแถวเอาของถวาย น้ำบักพร้าวเจ้าของได้อย่างนั้นแล้วบ่รู้ยังเอา อันไหน กินน้ำกันมือรุ่นยังเอามือรุ่นยังเอา อันนี้ผู้ใดจะเอานี่ลูก เอานี่เอา เอานี่ นี่ล่ะพี่น้องลูกหลายให้ผู้หนึงยังผู้หนึง ก็แบ่งกันกินเปลี่ยนกันมาอันนี้ อันที่จริงแล้ว มันก็เป็นความเชื่อหรอกเขาก็ยึดถือเนาะเฮ็ดมาพ่อแม่พาเฮ็ดมาก็ดีก็มีการมีงานต่อเนื่องกันมา ไปลำไสก็มีคนศรัทธามีคนเชื่อ เว้าหยังไปคนก็เชื่อคนก็ คิดฮอดห่าลางคนเพิ่นก็ได้เบิ่งเทื่อนึงเทื่อเดียวเพิ่นก็ว่าโอ้คิดฮอดหมอลำบอยเด้นะครับ นี่ล่ะคือสิ่งที่มันเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเขาก็บ่รู้ดอกว่าการที่เขาปฏิบัติแบบเนี่ยมันสิมีปาฏิหาริย์หรือมีอีหยังเข้ามาแต่ว่าอันดับแรกคือใจเฮามันมั่นคง ใจเฮามันมีความมั่นคงกับ หน้าที่การงานกับสิ่งที่จะเฮ็ดมันเฮ็ดให้เฮามีสติมันเฮ็ดให้เฮารู้จัก รอบคอบขึ้นนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้งานทุกอย่างทั้งระบบเบื้องหน้าเบื้องหลังดี คันเฮาบ่มีแนวนี้มันก็เหมือนบ่มีหลักยึดเหนี่ยวคือเฮามา มันก็เป็นหลงเหลงแหม มาเฮ็ดงานเฮ็ดแล้วก็ไปจังซี้มันก็เลยต้องมีห้างพระนะครับผมก็เฮ็ดจังซี่มาสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็กางเต็นท์ บ่ทันมีเงินก็กางเต็นท์นะครับอันนี้บัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดเป็นเอารถมาเฮ็ดเป็นห้อง นะครับเพื่อเก็บพระได้สะดวกพร้อม คนก็สิบ่ได้ลวงขึ้นมานะครับแต่กี้กางเต็นท์อยู่ คนเมาเดียวคนเมาก็มาหลังห้านเพิ่นก็ไปนอนอยู่ <laughs> เทิงห้านพระเขาก็มีนะครับ นี่มันเป็นความเชื่อเด้อความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับผมผมก็เฮ็ดจังซี่มันก็มีความมั่นคงมาจนฮอดมื้อนี้ล่ะครับ เฮาก็เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปแหละ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เอิ้นว่าบาปก็เฮ็ดบุญก็เฮ็ด <laughs> แต่ว่าเฮา ก็ต้องมีหลักเนาะเฮาก็ต้องมีหลัก อย่างหน่อยเฮาก็ทำดีหลายก็ทำบ่ดีอยู่ <laughs> เฮ็ดให้เฮามีสติปัญญาในการที่จะ นั่นผลงานอีกอันหนึ่งเลยคือ การดูแลคนจำนวนหลายเนาะ 200-300 คนถ้าเฮา บ่มีสติบ่มีสมาธิหรือเฮา บ่มีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจจังซี่มันก็สิคุมกันยากนะครับลูกน้องมาเอาไปเลยลูกเอาไปหมดเลยก็ได้ไป ครับโอเคขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมติดตามคลิปทางช่องนี้เด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ไปไหนอ่ะ